ขอเชิญพุทธศาสนิกชนญาติธรรมรายการแสงทองส่องธรรมร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างกุฏิกรรมฐานรอบหอสวดมนต์วัดปากดงตำบลหัวเขาอำเภอเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรีวันอาทิตย์ที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเวลา สิบสามนาฬิกาถวายผ้ากฐินคุณวาสนาซาดาฟูมิอิโนอุเอะประธานเจ้าภาพจองกองละ หนึ่งหมื่น บาทรับหลวงพ่อสุโขทัยผ้าไตรหนึ่งชุดไปอธิษฐานจิตกำลังฤทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์แผ่ไพศาลกิจการงานหน้าที่เจริญดีโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า ห้า สอง สี่ เก้า
ไม่ได้พัฒนาด้านจิตใจ จะพัฒนาด้านใดๆก็ไร้ผล การพัฒนาต้องเริ่มต้นจากใจคน เพื่อเกิดผล พัฒนาที่ถาวรเป็นมนุษย์สุดแสนดีมีโอกาส มีปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าสัตว์ทั้งผอง ขอเรียนเชิญท่านทั้งหลายจงไตร่ตรอง ยึดพระธรรมมาประคองกับดวงใจ เพื่อจะเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยในภายหน้า เป็นปัญญาบารมีที่แจ่มใส เพื่อป้องกันไม่ให้หลงเพลิดเพลินเมื่อเดินไป เชิญท่านไซ ตื่นขึ้นรับสดับธรรมนมัตถุรัตนตยตะ ขอความนอบน้อมแด่องค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอถวายความเคารพ ต่อพระมหาเถรานุเถระครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ ขอความงอกงามไปบุญในธรรมจงบังเกิดมีกับศรัทธาสาธุชน ญาติธรรมผู้ฟังทั้งหลายรายการแสงทองส่องธรรมออนไลน์สายตรงสดจากศูนย์กรรมฐานลานธรรมป่าประดู่ วัดปากดงเดิมบาง จังหวัดสุพรรณบุรีโยม พบกับท่านอยู่ตรงนี้ที่ทอศูนย์หนึ่งมินบุรีตีห้าครึ่งถึงหกโมงเช้า ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์โยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่มีโอกาสได้สดับรับฟังธรรมในยามเช้า เพื่อที่จะเสริมสร้าง ให้จิตใจเราเข้มแข็ง ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือเรามีโอกาส รักตัวกลัวตาย รักตัวกลัวกรรมจะทำชั่วจะทำตัวให้ตน หม่นหมองไม่ จึงเลือกทำแต่กรรมที่ดีๆเพื่อจะได้มีที่ไปที่เป็นสุคติสวรรค์นั่นเอง ญาติโยมท่านสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่มีผู้ใดเลยที่ไม่รักตัว กลัวทุกข์กลัวลำบากกลัวบาปกรรม สิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานทางด้านจิตใจ ของวิถีไทยวิถีพุทธเพื่อสร้างความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นในจิตใจจำเป็นอย่างยิ่งที่เราท่านสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย การรักตน และก็ที่สำคัญเมื่อรักตนและรักตัวต้องกลัวกรรม กรรมในที่นี้หมายถึงอกุศลกรรมกรรมในที่นี้หมายถึงบาปกรรมที่นี้หมายถึง ทุกขติ อันเป็นแนวทางที่ไม่ดีไม่เหมาะ เร่าร้อน ขาดทุน บุญตามส่งบาปตามเผา ฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้ทำแล้ว ปฏิบัติลงไปแล้วมันให้ผลเป็นความทุกข์ เป็นความเดือดร้อนทั้งตนเองและคนอื่น ไม่เกี่ยวกับทางด้านการกระทำอย่างเดียวโยมการกระทำก็เป็นเครื่องแสดงออกเป็นผลเป็นปลายทาง แต่ต้นทางและต้นเหตุต้นบุญต้น บาปให้ทราบทีเดียวว่ามันเกิดมาจากจิตใจ เมื่อเรารู้อย่างนี้จะทำยังไงดีโยม วิธีที่เราสามารถที่จะรักตน ให้อยู่ในบุญในกุศลให้อยู่ในวิถีแห่ง ความเจริญงอกงามในธรรมของพระบรมศาสดา เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง รักษาจิต เพ่งพินิจพิจารณาธรรมว่า ในครั้งพุทธกาลพระเจ้าประเสนทิโกศล ก็เป็นคนรักตนอีกคนหนึ่งเช่นเดียวกันเหมือนกับเราท่านผู้ฟังทั้งหลาย ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วันนี้ข้าพระองค์หลีกลี้หนีเร้นอยู่ในที่สงัด เมื่อเกิด ความคิด ใคร่ครวญขึ้นมาว่าชนเหล่าไหนหนอ ที่ได้ชื่อว่ารักตนชนเหล่าใด ที่รู้ว่าไม่รักตน ข้าแต่พระองค์มีความคิดว่าชนเหล่าใดประพฤติตนทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตชนเหล่านั้นชื่อว่าไม่รักตน แม้ชนเหล่านั้นจะกล่าวว่ารักตนก็ตาม ชนเหล่านั้นก็ชื่อว่าไม่รักตนอยู่ดีเพราะเหตุไรเพราะเหตุว่า ไม่รักตนทำความเสียหายทำลายศีลเสียได้ ชนเหล่านั้นก็ทำความเสียหายไปแก่ตนเอง ฉะนั้นชนเหล่านั้นจึงชื่อว่าไม่รักตน ส่วนชนเหล่าใดที่ประพฤติกาย สุจริต ประพฤติวจีสุจริตประพฤติมโนสุจริต ประพฤติกายดี ปรับวจีที่ไพเราะ มีจิตที่เหมาะเจาะในทางสุจริตชนเหล่านั้น ได้ชื่อว่ารักตน แม้ชนเหล่านั้นจะกล่าวว่าไม่รักตนก็ตาม ที่เรารู้อย่างนี้รู้อยู่ดีว่าเหตุไร เพราะชนเหล่านั้นที่ทำความเจริญให้กับตนและคนอื่นเพราะชนเหล่านั้นประพฤติ กายสุจริต ประพฤติกายดี ประพฤติวจีสุจริต มโนที่คิดและสุจริตในทางที่ชอบ วิสัชนาพระบรมศาสดาพระองค์ทรงตรัสว่ามหาบพิตร เป็นไปตามที่ตรัสนั้นตามที่ตรัสนั้นเพราะว่า ชนบางพวก ประพฤติกายไม่ดีวจีไม่เหมาะสม จิตที่คิด ก็คิดไปในทางที่ วจีทุจริต จึงกลายเป็นมโนทุจริตและชนเหล่านั้นชื่อว่าไม่รักตน สิ่งเหล่านี้เป็นสัญชาตญาณของสัตว์ทั้งหลาย ก็คือรักตัวกลัวตาย แม้แต่ยุงตัวเล็กๆที่ไร้ค่าในสายตามนุษย์ก็ยังรักตัวกลัวตายรักการรักงาน รักชีวิตของมัน เวลามันมีภัยมันก็ต้องรีบวิ่งหนี เพื่อที่จะเอาชีวิตตัวเองอยู่รอด ญาติโยมท่านสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลายอยู่กับอาตมาภาพ จันทโชโตภิกขุ phrakhrusunthornrosenthal มาประกาศธรรมน้อมนำการประพฤติและปฏิบัตินำข้อคิดสะกิดเตือนใจมาประรบต่อท่านทั้งหลาย ออนไลน์สายตรงสดๆอยู่ตรงนี้ที่ทอศูนย์หนึ่งมินบุรีเก้าสี่ห้าตี ห้าครึ่งถึงหกโมงเช้าจันทร์ถึงศุกร์โยม ที่กล่าวถึงรักตนนั้น ต้องหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลต่อเติมเสริมสร้างบารมีสั่งสมคุณงามความดีอยู่ตรงนี้เป็นแกนกลาง และที่สำคัญอย่างยิ่งอัตลักษณ์ และเป็นโลโก้ จะอยู่ตรงไหนก็ตามโยม ในพื้นที่ของประเทศไทย แต่หากว่าเรา ทำดีแล้วยังเป็นคนอิจฉาอยู่โยม ยังมีคนนินทาอยู่ คำว่าอิจฉาก็ดีนินทาก็ดีไม่เคยชมเราสักคำอะไรเงี้ย น้อยใจโยม เอาอะไรไปแก้ดีโยม ก็เอาไปแก้ไปนิดหนึ่งว่าเรามั่นใจว่าเราทำดีมั่นใจว่าเรา สามารถกระทำบำเพ็ญได้เนี่ย มันก็ทำให้เราได้รู้ว่า อ๋อเพียงแค่ ให้เขาคิดดียังทำไม่ได้นะ แล้วจะไปทำดีได้ยังไงแล้วจะไปพูดดีได้ยังไง ให้คำตอบกับตัวเองแล้วเราก็วางลงปรงเป็น เห็นกรรมของสรรพสัตว์ทั้งหลายที่แตกต่างกัน เมื่อเรารู้อย่างนี้เราก็ค่อยๆคิด ตอบบ่อยๆใช้บ่อยๆทำบ่อยๆเพื่อที่จะให้รู้ว่า สิ่งเหล่านี้เวลามันปรุงมันคิดขึ้นมามันจิตมันเป็นกุศลเป็นบาป เป็นความเย็นเป็นความร้อน เวลาไปทำงานทั้งๆที่เรารู้ว่าแต่ละวันไปวันนี้หนึ่งสมหวังโยม สองกิจการงานหน้าที่เป็นไปตามที่เราคิดไม่ผิดที่เราคาดไว้ ไปวันนี้เจอคนดีเจอคน มีบุญอย่างเงี้ย แล้วมันก็ปนกันด้วยในตรงกันข้ามคือเจอคนดีก็ต้องเจอคนบาปเจอคน ดีก็ต้องเจอคนไม่ดีด้วย เราพบประสบเจอกันอยู่อย่างนี้ทุกวันทุกวันครับ จากวันเป็นอาทิตย์จากอาทิตย์เป็นเดือนจากเดือนเป็นปี มันเป็นวัฏฏะวนกันอยู่อย่างนี้ว่าทำยังไงในฐานะที่เรารักตนคนหนึ่งต้องอยู่ในบุญในกุศลต้องหมั่นสติ กำกับระลึกรู้เวลาเดินไปก็ กำหนดกำกับอริยะ อิริยาบถของเรา ระมัดระวังที่สำคัญอย่างยิ่งกายนั้นมันหยาบหยาบนี่เราสามารถทราบได้มองเห็น ได้สัมผัสร้อน หูได้ยินทันทีตามองเห็นทันทีวาจาพูดไปเป็นบุญเป็นบาปทันที กายจะพาเดินไปทางไหน เพราะ กายมันเป็นบ่าวรับใช้ของใจ ฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องรู้ว่าแสดงออกบอกออกมาทั้งหมดนั้นมันกำหนดจากจิตใจทั้งนั้น ถ้าจิตใจดีแล้วก็จะไปไหนอยู่ อยู่ไกลอยู่ไกลเวลาเดินทางไปเนี่ยมันก็ ทำให้เราไปสู่สุคติ ให้รู้ทีเดียวว่าการประพฤติและปฏิบัติธรรมนั้นคือการทำหน้าที่การประพฤติปฏิบัติธรรมที่ดีนั้นคือการมีลมหายใจ ก็ย้ำอยู่ตรงนี้ว่าคำแก้ตัวที่ฟังไม่ขึ้นบอกไม่มีเวลาไปปฏิบัติธรรม ไม่มีเวลาดูเวรดูกรรมไม่ดูมีเวลาดูบาปดูบุญไม่มีเวลาดูร้อนดูเย็น เห็นจะเป็นคำอ้างที่กล่าวไม่ฟังไม่ขึ้นเสียแล้ว ญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทั้งหลาย แม้จะพบกันในช่วงเช้าเวลาเอาน้อยนิดแต่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นคุณมหาศาล ตรงที่กำลังปรารภต่อท่านทั้งหลาย ความเป็นจริงมันเกิดขึ้นอยู่ในวิถีชีวิตของโยมทุกคน มันเห็นเป็นปัจจุบัน ทำดีดีส่งผล ดลให้สุขใจ ทำบาปชั่วไซ เราร้อนทันที จริงโยมนะ ฉะนั้นเราจะเลือกเอาที่เราจิตที่เราคิดเป็นความเย็นเป็นบุญ ตั้งกรณจิตอย่างนี้ เมื่อจิตใจเราสะอาดจะไปอยู่ที่ไหนแห่งหนตำบลใดก็ตามทีแต่ทำกิจการงานหน้าที่ตรงไหนก็ซื่อสัตย์ซื่อตรง สะอาดบริสุทธิ์ไม่เคืองขุ่น ไม่เป็นทุกข์ให้รู้ว่าปฏิบัติธรรมแล้วมันเป็นสุขให้ทำหน้าที่ของตน ในขณะปัจจุบันนะ พอมันเป็นขณะปัจจุบันแล้วเราจะรู้ทีเดียวว่าเราทำดีมีสุขพอแค่คิดดีมันก็มีสุข คิดไม่ดีมันก็มีทุกข์ทันทีนั่นคือบาปคือบุญเกิดขึ้นทันทีจะต้องตัดสินใจ คิดขณะนี้เดี๋ยวนี้ฟังธรรมเดี๋ยวนี้เกิดปัญญาเดี๋ยวนี้ เย็นเดี๋ยวนี้อยู่ นั้นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นเครื่องชี้อนาคต แค่คิดเดี๋ยวนี้ขณะนี้เป็นเครื่องกำหนดที่จะกลายเป็น อดีตไป เห็นไหม แต่ละวันเนี่ยมันก็เป็นปัจจุบันนะอย่างใหญ่ ในขณะนี้มันก็เป็นปัจจุบัน แต่ปัจจุบันขณะนี้ในด้านของจิตใจมันเกิดดับเกิดดับอยู่เนี่ยโยม ทำยังไงถึงจะให้เพ่งให้รู้ดูเหมือนเราดูนาฬิกาเข็มวินาทีมันติ๊กติ๊กติ๊กไปให้มันเป็นปัจจุบัน แล้วมันก็สั่งสมเป็นนาทีเป็นชั่วโมง นกรรมของเราก็เช่นเดียวกันมันจารึกบันทึกไว้หมดทุกอย่างโยม ฉะนั้นรักตนรักตัวกลัว กรรมอย่าทำชั่วจะหมอพาตนหมองมัวหม่นไหม้ไปเมืองผีจงเลือกทำแต่กรรมที่ดีๆจะได้มีความสุขพ้นทุกภัยในการรักตนอยู่ และถามว่าคนอื่นล่ะโยมก็รักเหมือนกัน รักตนก็นำตนก็สู่บุญสู่กุศลเช่น เฒ่าแก่ใจดีเศรษฐีใจบุญ เฒ่าแก่สมนึก เฒ่าแก่เล็กแต่ใจใหญ่ที่เป็นต้นเป็นประธานปวารณาไว้เจาะบ่อบาดาล เรียกว่า ปลูกต้นไม้ให้เกิดกุศล บำเพ็ญตนให้อยู่ในคุณงามความดีก็ภาวนาเรื่องการศึกษาอาตมาภาพนี้ อย่างแน่นอกยกไม่ออกอยู่โยม ข้ามคืนข้ามค่ายไปที่ ยานเกราะเก้าหกสามโยมเวลาสามทุ่มของวันเสาร์ และอีกช่วงหนึ่งก็คือตีหนึ่งถึงตีสองเสาร์อาทิตย์โยม ท่านอนุเคราะห์ตามไปฟังบังเอิญไปฟังโยม ได้รับโทรศัพท์เป็นเจ้าแรก ของโลกเลยโยม อาตมาภาพได้มีโอกาสไปประกาศธรรม เพื่อ นำทุนที่เฒ่าแก่ได้สนับสนุน ทุนออกอากาศที่ศูนย์หนึ่งมินบุรีเก้าสี่ห้านี้ ไปต่อยอดอีกทีโยม ไปต่อยอดอีกคราว เพื่อให้ชาวพุทธเรา มีแกนคิดความคิดเป็นอันเดียวกันให้หนักแน่นมั่นคงแน่นอนนะ เมื่อถึงเวลาพิสูจน์แล้วมันจะต้องพิสูจน์กันว่า ชนเหล่านี้โยมชุมชนเหล่านี้ที่ฟังธรรมอยู่นี้ คนดีมีกำลังหนัก จิตใจมั่นคงปักตรงอยู่ในคำสอนของพระพุทธศาสนา และเชื่อมั่นในสิ่งที่อาตมาภาพนำพาธรรม เรียนเชิญมา นำพาปฏิบัติ เป็นเครื่องชี้บ่งบอกให้ชัดว่าไม่มีอะไรดีเกินไปกว่ามโนบุพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยาเนี่ย เรามาตัดสินกันตรงนี้โยม นำพาดี มีการประพฤติและปฏิบัติ เมื่อรู้อย่างนี้วิสัยทัศน์เราก็เริ่มดีขึ้นปรับความคิดจิตใจเพราะคนเก่าก่อนที่เป็น คนใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาเป็นดังนางวิสาขาในครั้งก่อนก่อนอาตมาภาพไม่ทันโยม <coughs> ขออภัย ไม่ทัน แต่ก็เอาปัจจุบันนี่แหละโยมคนเก่าก็ล่วงไปล่วงไป พระครูบาอาจารย์ที่มาเผยแผ่ธรรมก็ล่วงไปล่วงไปกาลเวลาผ่านไปแต่ปัจจุบันขณะนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ท่านทั้งหลายนั่นแหละเป็นผู้นักบุญชั้นแนวหน้าเป็นผู้ที่มีศรัทธาชั้นดี มีปัญญาในทางที่บริสุทธิ์ เพื่อร่วมไม้ร่วมมือกันนำพาให้เกิดปริยัติ ต้องเรียนรู้ดูให้จำ ปฏิบัติทำให้เป็น เน้นให้รู้จักคิดให้มีสติปัญญาดีอยู่แล้วส่งเสริมสนับสนุนค้ำจุนมาอยู่ เหลือเวลาอีก สองสาม นาทีตรงนี้ศูนย์ แปด เก้า เจ็ดสี่ห้า ห้าสองสี่เก้า ศูนย์แปดเก้า เจ็ดสี่ห้า ห้าสองสี่เก้า บูรณาการมาหมดเลยโยมให้ปรากฏเป็นหลักฐานหลักชัยอนุโมทนาคุณโยมสำราญ มิตรอินศรัทธามิสูญสิ้นปวารณาไว้สร้างกุฏิกรรมฐานสิบหลังหลังละ หนึ่งพัน บาท เป็นจำนวนปัจจัย หนึ่งหมื่น บาทสาธุบุญ คุณแม่วิไลบุญผู้พร้อมครอบครัวมีนบุรี ปวารณาสร้างกุฏิกรรมฐาน เขียนไว้หนึ่งหลัง หนึ่งหมื่น บาทได้รับปัจจัยเป็นที่เรียบร้อยโยมสาธุบุญนะ คุณแม่นิตยากวีนันทวงศ์กุฏิสิบหลังหลังละ หนึ่งพัน บาท ได้รับปัจจัยเป็นที่เรียบร้อยสาธุบุญ คนดีมีสติปัญญาแต่ศรัทธามากแต่ปัจจัยน้อยคุณ โยมแม่ลำเพยน้ำแก้ว ทำบุญร่วมสร้างกุฏิกรรมฐานมาแล้ว หนึ่งหลัง หนึ่งพัน บาทปวารณาไว้จะค่อยๆทยอยโอนมาโยม ค่อยๆร่วมทำบุญจตุปัจจัยมาให้ครบสิบหลังละ นั่นคือความฉลาดในการคิดโยมนะ ศูนย์แปดเก้า เจ็ดสี่ห้า ห้าสองสี่เก้า จะร่วมบุญสร้างกุฏิกรรมฐานประสานศรัทธาฝากโยมไว้โยม หลังละหนึ่งแสนบาทปวารณาไว้แล้วคุณแม่พูนผลเกษรมาลาปัญญาเยาวลักษณ์ทิติมาพงศ์ สาธุบุญโยม ร่วมด้วยช่วยกันให้เป็นสมทบโยม หากว่าทีละร้อยทีละพัน ทีละหมื่นก็ร่วมสมทบกันไปเพราะกุฏิหลังหนึ่งไม่สำเร็จด้วยเงินพันนี้ ไม่สำเร็จด้วยเงินหมื่นนี้ ก็เป็นสำเร็จด้วยการรวบรวมสมทบทุนบุญให้ครบโยม นั้นใครจะเป็นคนที่สี่ ศรัทธาดีที่จะปวารณากุฏิสิบหลังหลังที่สี่โยม โยมไม่ต้องคิดเยอะลองนึกดูนะว่า ต้องการเจ้าภาพหนึ่งร้อยท่านโยม แล้วก็เอาสามท่านนี้ไปลบดูเหลือเก้าสิบเจ็ดท่านโยม ยังคงห่างไกลนะโยมเนี่ย คำว่าห่างไกลในที่นี้หมายถึงศรัทธาดีก็ยังอนุโมทนาเรื่องทุนการศึกษา เท่าแก่เล็กก็ปรณามา ห้าพัน บาทโยมสาธุบุญเนาะ ก็คิดถึงแล้วก็แผ่บุญให้ทุกวันอยู่ในใจเสมอโยม และบุญหลายบุญที่ท่านปรณาไว้ท่านผู้ฟังทั้งหลายด้วยเช่นเดียวกัน ที่สำคัญอย่างยิ่งในช่วงนี้โยม coursework จะจบภายในสิงหา แล้วก็จะก้าวย่างเข้าสู่เดือนกันยา ก็จะสอบ คิว อี สอบโครงล่างแล้ว แล้วทุนการศึกษายังขาดอยู่ สามสิบทุนอยู่ทุนละ หนึ่งพัน บาทเนี่ย ถ้าไม่ชำระเนี่ยสอบไม่ได้โยมเขาไม่ให้สอบ โยมช่วยตอบหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ ทุนละ หนึ่งพัน บาทสามสิบทุน แล้วเอาของเท่าแก่ใจดีเศรษฐีใจบุญได้ค้ำจุนมาห้าทุน ห้าพัน บาทโยม ก็เหลืออยู่ประมาณยี่สิบห้าทุน ขอสักหนึ่งสายได้สักหนึ่งท่านเนาะเวลาก็หมดลงพอดีละ ญาติโยมท่านสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย สิ่งใดที่เราสามารถสั่งสม ระดมทุนระดมบุญไว้ด้วยกันระดมบุญปัญญาที่สำคัญอย่างยิ่งนี้ ให้มีโอกาสได้ประพฤติและปฏิบัติธรรมกันนะศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า ห้า สอง สี่ เก้าบัญชีธนาคารกรุงไทย ขอเป็นกรุงเทพก่อนเนาะศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์โย ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หวังให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ร่วมด้วยช่วยอนุเคราะห์ตามความเหมาะสมเราที่ที่สามารถ แบ่งสรรปันได้มองดูเวลาเวลาใกล้จะหมดหมดเวลาอาตมาภาพ ปรารภธรรม ข้อคิดสกิดเตือนใจครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เกิดบุญเกิดกุศลอยู่ หรือจะโทรตอนท้ายรายการก็เรียนเชิญนะขอความรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมาเกิดขึ้นกับญาติโยมทุกคนทุกท่านทุกครอบครัวขออำนวยพร
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนญาติธรรมรายการแสงทองส่องธรรมร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างกุฏิกรรมฐานรอบหอสวดมนต์วัดปากดงตำบลหัวเขาอำเภอเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรีวันอาทิตย์ที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเวลา สิบสามนาฬิกาถวายผ้ากฐินคุณวาสนาซาดาฟูมิอิโนอุเอะประธานเจ้าภาพจองกองละ หนึ่งหมื่น บาทรับหลวงพ่อสุโขทัยผ้าไตรหนึ่งชุดไปอธิษฐานจิตกำลังฤทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์แผ่ไพศาลกิจการงานหน้าที่เจริญดีโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า ห้า สอง สี่ เก้า